ขายอะไรครับ
ครับพี่ครับข้าวเกรียบปลาครับ
ข้าวเกรียบปลาขายยังไง
อันนี้ชุดละร้อยครับ
ชุดละร้อยเหรอไหนพี่ดูหน่อยดิอร่อยปะเนี่ย
อร่อยครับ
มาจากไหนเราอะ
มาจากนราธิวาสครับ
นราธิวาสเหรอ เอาข้าวเกรียบปลามาขาย ขายอะไรครับ
ครับพี่ครับข้าวเกรียบปลาครับ
ข้าวเกรียบปลาขายยังไง
อันนี้ชุดละร้อยครับ
ชุดละร้อยเหรอไหนพี่ดูหน่อยดิอร่อยปะเนี่ย
อร่อยครับ
มาจากไหนเราอะ
มาจากนราธิวาสครับ
นราธิวาสเหรอ เอาข้าวเกรียบปลามาขาย เราพักที่ไหนเนี่ย
น้องมินครับ
นวมินทร์ มาจะพี่อุดหนุนช่วยช่วยอุดหนุนให้ เอามาเยอะวะน่ะ
มีแค่นี้แล้วพี่
มีมีแค่นี้แล้วไม่ร้อนแดดเหรอวะ
ร้อนครับ
โอ้ขนาดพี่ลงไปเซเว่นพี่ยังร้อนไม่ไหวเลย
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่เหมาแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่ฝากเอาไปไว้ข้างหลัง
เออ
นี่เนี่ยข้างหลังนี่
ชุดเอาสองชุดเหรอ
เอาสองชุดเลยชุดละร้อยใช่ป่ะ เอาไว้ให้พี่เลยเออวางไว้เลย โอเค
หนึ่งครับ
เหลืออีกเท่าไหร่
สองครับ
เอามาให้หมดเลย อ่ะ สี่ชุดนะ
สองครับ
กินได้ปะเนี่ย
กินได้ครับ
กินได้แน่นะ
ขอบคุณนะครับ
อ่า ขายอะไรครับ
ครับพี่ครับข้าวเกรียบปลาครับ
ข้าวเกรียบปลาขายยังไง
อันนี้ชุดละร้อยครับ
ชุดละร้อยเหรอไหนพี่ดูหน่อยดิอร่อยปะเนี่ย
อร่อยครับ
มาจากไหนเราอะ
มาจากนราธิวาสครับ
นราธิวาสเหรอ เอาข้าวเกรียบปลามาขาย เราพักที่ไหนเนี่ย
น้องมินครับ
นวมินทร์ มาจะพี่อุดหนุนช่วยช่วยอุดหนุนให้ เอามาเยอะวะน่ะ
มีแค่นี้แล้วพี่
มีมีแค่นี้แล้วไม่ร้อนแดดเหรอวะ
ร้อนครับ
โอ้ขนาดพี่ลงไปเซเว่นพี่ยังร้อนไม่ไหวเลย
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่เหมาแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่ฝากเอาไปไว้ข้างหลัง
เออ
นี่เนี่ยข้างหลังนี่
ชุดเอาสองชุดเหรอ
เอาสองชุดเลยชุดละร้อยใช่ป่ะ เอาไว้ให้พี่เลยเออวางไว้เลย โอเค
หนึ่งครับ
เหลืออีกเท่าไหร่
สองครับ
เอามาให้หมดเลย อ่ะ สี่ชุดนะ
สองครับ
กินได้ปะเนี่ย
กินได้ครับ
กินได้แน่นะ
นะครับ
อ่า
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า